สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคน สัปดาห์นี้นะคะครูจะมาพูดถึงภาระงานของสื่อผสมกันนะคะ สำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นการให้ความหมายของสื่อผสม หลักการประเภทแล้วก็ขั้นตอนในการปฏิบัติงานนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยครูจะมาพูดถึงภาระงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอเกริ่นนำนะคะ ประเภทของสื่อผสมนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้ทั้งสี่ประเภทด้วยกันนะคะ แต่ครูขอเลือกเอางานประเภทที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่าการคอลลาจนะคะ การคอลลาจหมายถึงการนำเอาวัสดุต่างๆ อย่างเช่น ริบบิ้น คลิป กระดาษหนังสือพิมพ์ ภาพถ่าย ซึ่งตอนนี้สถานการณ์โควิดเนาะ เราอยู่บ้านใครบ้านมันไม่ได้มาโรงเรียนเนาะ ดังนั้นนักเรียนสามารถเลือกเอาวัสดุใกล้ตัวนะคะ ที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ มาสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ อาจจะเป็นกระดาษนิตยสารก็ได้ ใบโปสการ์ด บัวชัวอะไรก็ได้นะคะ มาสร้างสรรค์งานคอลลาจนะคะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างด้วยเนาะ แล้วก็มีคลิปด้วย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนในการปฏิบัติงานนะคะ ขั้นที่หนึ่งเลย เราต้องหาแรงบันดาลใจก่อนนะคะ เอ๊ะ เราจะทำงานอะไรในการคอลลาจนะคะ สอง เราออกแบบงานหรือยัง ใช้เทคนิคอะไรดีหน้าที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ วัสดุอะไรที่ตัวเองมีอยู่ลองหารอบๆตัวก่อนเนาะ แล้วถึงลงมือปฏิบัติงานนะคะ ซึ่งขั้นตอนพวกนี้นะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถถามครูในซูมได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างงานนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอด้วยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคการคอลลาจนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่างที่ครูบอกนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ มาสร้างสรรค์งาน ยกตัวอย่างเช่น กระดาษสี กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษนิตยสารนะคะ สีไม้นะคะ หรือนักเรียนจะปริ้นงานออกมานะคะ แล้วสร้างสรรค์งานปะติดลงไปก็ได้ แล้วแต่จินตนาการของนักเรียนเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อผลงานนะคะ แรงบันดาล ใจ แล้วก็เธอใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรนะคะ เขียนให้ชัดเจนเพื่อครูจะได้เข้าใจงานหนูมากยิ่งขึ้นนะคะ เขียนด้านหลังงานได้เลย แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งในห้องซูมของตัวเองได้เลยค่ะ สำหรับงานชิ้นนี้นะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบทำนะคะ ครูให้เวลาถึง สาม อาทิตย์นะคะ ในการปฏิบัติงานเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ สำหรับคลิปในสัปดาห์หน้า ครูก็จะมีตัวอย่างเพิ่มอีก รูปตัวอย่างอีก เผื่อใครนะคะยังคิดงานไม่ออกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ